ถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตเริ่ม
ได้เลย
คำถามแรกของพี่เคเลยนะคะว่าขอความเป็นมาของงานในวันนี้ค่ะพี่
เอาเรื่องเลยครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ขอบคุณนะครับสำหรับงานในวันนี้นะครับที่มาที่ไปก็คือว่าทางบริษัทกรุงไทย-แอกซ่าประกันชีวิตนะครับเห็นว่าเรื่องโรคร้ายแรงนะครับ critical illness หรือ non communicable disease นะครับคือ NCD เนี่ยเป็นวาระแห่งชาตินะครับเป็นอุปสรรคของคนไทยในการที่จะมีชีวิตที่ยืนยาวแล้วก็มีความสุขนะครับ วาระนี้เป็นวาระแห่งชาติที่เราอยากให้เป็นกระบอกเสียงเล็กๆนะครับกรุงไทย-แอกซ่าประกันชีวิตอยากเป็นกระบอกเสียงเล็กในการรณรงค์นะครับให้คนไทยทุกภาคส่วนหันมาดูแลสุขภาพกันครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะพี่เคและเดี๋ยวขออนุญาตถามทางพี่อ้อยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของโฆษณาในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ ภาพยนตร์โฆษณานะคะ CI 123 คุ้มครองครบจบทุกโรคร้ายนะคะแล้วก็ได้รับเกียรติจากคุณชมพู่อารยานะคะแล้วก็น้องเกลแอบิเกลนะคะซึ่งไปแอบอยู่ด้านหลังนะคะ <laughs> ก็เป็นมาเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะแล้วก็เนื่องจากว่าทั้งสองท่านเนี่ยเป็นตัวแทนของครอบครัวคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจในสุขภาพ แล้วก็มีความเชื่อนะคะว่าการที่เรามีสุขภาพที่ดีจะทำให้เรามีชีวิตที่ยืนยาวได้ ในส่วนของโฆษณาของเรานะคะเราก็เล่าเรื่องผ่าน 2 ตัวละครค่ะว่าที่จะส่งต่อแรงบันดาลใจให้คนเนี่ยหันมามีสุขภาพที่ดีแล้วมาออกกำลังกาย ผ่านภาพในเรื่องของผู้คนที่เขาเริ่มหันมาดูแลตัวเอง เพียงแค่นับ 1 2 3 เราเริ่มเลยนะคะก็อาจจะเริ่มจากการวิ่งหรือเริ่มจากการทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพด้วย แต่ว่า ชีวิตเราก็ไม่แน่นอนนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องมีการ ป้องกันนะคะแล้วก็มีในส่วนของการคุ้มครองตัว สุขภาพของเราจากโรคร้ายนะคะ ผ่านในช่วงของระยะต้นๆเนี้ยนะคะตั้งแต่ต้นเลยนะคะก็คือผ่านทางผลิตภัณฑ์ CI 123 คุ้มครองครบจบทุกโรคร้ายจากกรุงไทย-แอกซ่าประกันชีวิต ที่พร้อมที่จะคุ้มครองดูแลและเคียงข้างลูกค้าคนสำคัญของเราเสมอค่ะ แล้วนอกเหนือจากกิจกรรมที่เรามีต่างๆ นานานะคะ แล้วเราก็จะมีในเรื่องของโฆษณาแล้วเนี่ยเรายังมีกิจกรรม Dance Challenge นะคะในช่อง TikTok @กรุงไทยแอคซ่าไลฟ์แล้วก็ยังมีกิจกรรมที่สนับสนุนการมีสุขภาพดีนะคะ ตลอดระยะเวลาของเดือนธันวาคมปี 2568 จนกระทั่งถึงไตรมาสที่ 1 ปี 2569 เลยค่ะ
เราเสริมจากพี่อ้อยนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของวาระแห่งชาตินี้นะครับกรุงไทย-แอกซ่าประกันชีวิตนะครับเราอยากให้คนไทยเนี่ยหันมาดูแลสุขภาพด้วยกลยุทธ์2อย่างด้วยกันก็คือ1คือเรื่องของ prevention นะครับก็คือดูแลสุขภาพตัวเองเริ่มด้วยตัวเองก่อนนะครับชื่อของแผนประกันตัวนี้เนี่ยคือ CI 123 นั่นหมายความว่ามันง่ายครับเราเพียงแค่นับ 1 2 3 เราสามารถเริ่มได้เลยนะครับเริ่มที่ตัวเราวันนี้ในการดูแลสุขภาพในการตรวจสุขภาพปรับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตนะครับนอนให้พอทานอาหารดีๆออกกำลังกายนะครับและนอกจากนั้นครับเรายังมี protection ก็คือการสร้างความคุ้มครองเราไม่รู้หรอกครับว่าใครจะโชคร้ายเจอกับโรคร้ายแรงนะครับแต่ถ้าสมมุติเรามีทั้ง prevention และ protection อุ่นใจแน่นอนครับ
ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวต่อไปเป็นคำถามของคุณชมนะคะ อยากให้คุณชมพูดถึงความรู้สึกในการเป็นพรีเซนเตอร์ครั้งนี้ค่ะ
ค่ะก็ดีใจนะคะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ ครอบครัว กรุงไทยแอกซ่านะคะก็ นอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยก็คือดีใจด้วยที่ครอบครัวของเราเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งในการส่งต่อแรงบันดาลใจดีๆเนี่ยค่ะ ก็ชื่นชอบในคอนเซปต์นะคะที่ว่า จริงๆเราไม่ได้ว่าจะต้องคือในเรื่องของความคุ้มครองอ่ะไม่ใช่ว่าเราจะมา รอแล้วก็ให้แบบให้ประกันมาคุ้มครองเราอย่างเดียว แต่ว่าเราสามารถเริ่มต้นที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ ตั้งแต่วันนี้ด้วยตัวเราเองค่ะก็อย่างที่บอกว่าเป็น prevention ใช่ไหมคะแล้วก็ มี protection ด้วยมีการคุ้มครองจากประกันด้วยก็อุ่นใจค่ะก็ถือว่าทำดีที่สุดทำดีแบบเต็มสูบแล้ว
แต่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่โอ้โห กิจกรรมเยอะทำอยู่หลายอย่างถ้าได้แบบรู้จักหมอเจี๊ยบมานี่คือแบบ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็ยังเป็นคุณหมอฉุกเฉินอยู่
ค่ะ เป็นหมอห้องฉุกเฉิน
หมอฉุกเฉินแล้วก็ โอ้โหกิจกรรมเนี่ยครับมีการทำกิจกรรมที่บ้านเยอะแยะมีอะไรบ้าง
ก็ ว่างๆก็เป็นคุณหมอบางทีก็เป็นคนไข้บ้าง
<laughs>
ตามโซเชียลมีเดีย
อ๋อโซเชียลมีเดีย
เนาะก็ทำคอนเทนต์
คอนเทนต์ดีมาก
ค่ะแล้วก็ตามคอนเทนต์ของเราไม่ค่อยมีประโยชน์แบบของคุณหมอนะเป็นแบบว่าในด้านทำให้คนผ่อนคลายมากอะ
มีใส่วงใส่วิกเอ้าแต่ผ่อนคลายนี่ก็เมื่อกี้ก็ลิงก์กับความเครียดนะฮะใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่
ลิงก์อยู่แล้วครับผม
ค่ะก็ทำหลายอย่างเนาะก็อะไรที่ทำให้เรามีความสุขเราก็ทำเพราะว่าตอนนี้ก็อายุเยอะขึ้นแล้วเราก็เลยแบ่งช่วงชีวิตที่มันเปลี่ยนไป
ดี ครับ งั้นแชร์ให้ฟังหน่อยครับวิธีดูแลตัวเองยังไงเพราะว่าหมอเจี๊ยบเจอทีไรก็แบบดูแลตัวเองมากๆแล้วก็ดูดีแล้วก็เนี่ยแบบคนที่คงเส้นคนวาตลอดนะครับ เชิญเลยครับ
ขอบคุณนะคะคุณแบม
จริงครับจริง
คือเจ๊ว่าเนาะทุกวันนี้การดูแลตัวเองอะเราสามารถหาข้อมูลได้เยอะแยะอย่างเช่นไปช่องอาจารย์อย่างเงี้ยช่องอาจารย์แทนอย่างเงี้ยก็มีข้อมูลดีๆให้เรารู้หมดแหละว่าเราจะดูแลตัวเองไงทุกคนรู้อยู่แล้วกินดีนอนดีแต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราทำได้ไหมมากกว่าอย่างเช่นตัวเจ๊เป็นหมอเองอะ ก่อนหน้านี้ก็ไม่ทำเอาจริงสารภาพตามความจริงว่าคนเราพอเราไม่รู้สึกว่าฉันไม่ป่วยหรอกฉันไม่ตายหรอกเพราะเราไม่เคยสัมผัสไง
ครับ
เราก็จะใช้ชีวิตด้วยความประมาทเนี่ยแหละอย่างตัวเจ๊เองอ่ะก็เป็นหมอนะรู้นะว่าฉันต้องนอนเท่านี้ฉันต้องกินอาหารที่ดีแต่เป็นไงด้วยความขี้เกียจด้วยความว่าเอ้ยเราวุ่นก็หยิบของที่มันไม่ดีมากินนึกออกไหมอะไรที่ง่ายไม่ได้เป็นโฮลฟู้ดอะไรก็ตามแบบของที่ไม่ดีก็กินหรือก็ตามใจตัวเองแต่
จำได้เคยไปที่บ้านมีตู้แบบว่าที่แบบของแห้งเตรียมไว้ด้วยขนม
ถูกของที่แบบกินแล้วแบบว่า
<laughs> ขบเคี้ยวก็มีมา
ถ้าคนป่วยอ่ะกินวันนี้ล้างไตพรุ่งนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยของเค็มจัดอะไรทำนองนี้เนาะแต่พอวันหนึ่งอ่ะที่เราเริ่มว่าเฮ้ยเราเจ็บป่วยได้อ่ะจากก่อนหน้านั้นอ่ะอดนอนเลย72ชั่วโมงอดสิฉันเป็นทหารหญิงแห่งสวีเดนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปอยู่เว ถ่ายละครอะไรเงี้ยทำจนร่างกายมันฟ้อง แต่ไม่ได้ฟ้องด้วยอาการเจ็บป่วยว่าฉันต้องไปให้น้ำเกลืออะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าฟ้องด้วย panic จากเป็นหมอก็เป็น panic ทั้งที่เราเคยเป็นโรคที่เราเห็นในห้องฉุกเฉินอะเธอไม่ตายหรอกไปนอนรอไปนอนรอเดี๋ยวเอาแวเลียมปักอะไรอย่างนี้เนาะแต่พอเป็นเองแล้วอะ
ครับ
เฮ้ยแบบรู้ว่าฉันไม่ตายแต่ฉันทนไม่ไหวฉันสติจะแตกฉันจะเป็นบ้า ก็เลยเริ่มเข้าใจว่าอ๋อบางทีมันไม่ได้มาในรูปแบบของการเจ็บป่วยทางกาย แต่มาของด้านสารสื่อประสาททางสมองอะไรพวกนี้
ที่หมอเจี๊ยบที่เป็นครั้งแรกบนเครื่องบินป่ะที่เคยเล่าอ๋อ
ถูกใช่
โอเคโอเคจำได้แล้ว
นั่นแหละแล้วก็ทำให้การใช้ชีวิตเปลี่ยนไป แล้วเราก็แบบหาว่าทำไมเราเป็นก็เนี่ยแหละค่ะเพราะนอนไม่ดีเหมือนที่อาจารย์บอกว่าการนอนมันสำคัญจากสมัยก่อนเรารู้สึกว่าเวลาทำงานเราก็เยอะแล้ว
อืม อืม
แต่เวลาที่เราพักผ่อนไม่มี เราก็เลยไปบดบังโดยการเอาเวลาที่เราควรจะนอนอะไปทำสิ่งที่เราชอบ
อืม
ซึ่งเราไม่ได้เห็น priority ในส่วนนี้ไง
ครับ
แล้วหลังจากนั้นอ่ะมันก็ส่งผลจริงๆ แล้วก็ทำให้เจะเห็นว่าเฮ้ยของที่เรากินเข้าไปในตัวของที่เราต้องการนอนหรือการออกกำลังกายเนี่ยมันต้องเป็น priority แรก จากสมัยก่อนเนี่ยจะจัดเวลาให้การทำงานอันดับหนึ่งการเล่นอันดับสองแล้วของพวกนี้อยู่อันดับท้าย แต่พอมันส่งผลทางร่างกายแล้วเราเริ่มเห็นคนไข้อ่ะคือจะเป็นหมอห้องฉุกเฉินเนาะเราจะไม่ได้ prevention เหมือนกับอะไรพวกเนี้ย คนที่มาหาเจี๊ยบเนี่ยคือมันเป็น
มาให้เราแก
stage สุด้ท้ายแล้วที่แบบว่าคุณจะตายหรือมาแก้ไขแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นว่าความตายมันมีอยู่จริง
อืม
ความเจ็บป่วยมันมีอยู่จริง คนที่อายุเท่าเรา เป็นมะเร็งแล้ว คนที่อายุน้อยกว่าเราเป็นโรคที่แบบเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันเร็วขนาดนี้เลยเหรอจนเราก็ต้องหันกลับมาดูแลตัวเอง ก็เนี่ยแหละ แต่สิ่งที่ยากที่สุดคือ เรารู้ว่าต้องทำอะไร แต่คุณทำได้หรือเปล่า
อืม
ซึ่งจะว่างานนี้มันดีตรงที่ว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นให้ทุกคนเนี่ยตระหนักรู้ว่าโรคมันมีอยู่จริง และทุกคนต้องพบเจออยู่แล้วเกิดแก่เจ็บตาย มันคือของธรรมชาติที่คนต้องเจอ แต่คุณจะเตรียมตัวยังไงทั้งการเงิน แล้วก็การดูแลตัวเองให้ไปถึงจุดนั้นได้ช้าที่สุด
อืม
นั่นแหละคือความสม่ำเสมอกับเริ่มต้นทำในวันนี้ ข้อมูลทุกคนหาได้หมด
อืม
แต่อยู่ที่ว่าคุณจะทำยังไง แต่ว่าข้อที่มันเป็นผลเสียสำหรับตัวเจี๊ยบเองด้วยกับคนอื่นคือ เวลาคิดว่าจะออกกำลังกาย ฉันนึกภาพว่าฉันต้องไปวิ่งฉันต้องกินแบบกินน้อยมากกินสลัดอะไรพวกนี้ซึ่งมันไม่ใช่
เออ เออ อืม
จริง ๆ คือทำอะไรได้ทำก่อนไม่ต้อง100%เหมือนที่อาจารย์บอกเนี้ย3
ครับ อืม
นาทีคุณทำได้ไหมฟังเหมือนง่ายนะ
ใช่
แต่ลองไปทำวันนี้ขี้เกียจแล้วนอนอยู่บนเตียงจะให้ลุกมา1 นาทีเงี้ยมันเป็นความขี้เกียจแหละ
เออ
เข้าใจไหมแต่ว่าวันนี้แหละที่เราจะต้อง1 2 3แล้วเริ่มเลย
จริงๆเกลเป็นตัวอย่างที่ดีมากนะฮะเมื่อกี้เพราะตอนแรกจะไม่ทำนะฮะแต่สุดท้ายก็ลุกขึ้นมาแล้วก็สควอตนับ1 2 3ต้องมีเกลเป็นแบบอย่างแบบนี้เลยนะฮะถ้าใครถ่ายคลิปไว้จะเห็นเลยตอนแรก
ไม่เอาแล้วอยู่ดีก็
ไม่เอา
ฮึบชึบฮึบ
ถูกต้องมันคือเริ่มเลย
1 2 3เริ่มเลย
ปรบมือกับพรีเซนเตอร์หลายครั้งหนึ่งด้วยฮะนี่ไงคนเก่งของเรา <laughs> เดี๋ยวได้เจอบนเวทีครั้งนั้นนะอย่างที่คุณหมอ อยาก squat โชว์อีกเหรอฮะ squat โชว์อีกไหม
จะช่วยเหรอ
ไม่นะอ๋อมอเตอร์ไซค์โอเค
ไม่เอาแล้วบอกว่าครบแล้ว1 นา ทำไปแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายไปทำอีก
ครบแล้วใช่แล้ว จริงๆอีกหนึ่งอย่างที่คุณเคเคพูดเมื่อสักครู่นี้ครับเรื่องของการตรวจสุขภาพอันนี้ก็เป็นวิธีการดูแลตัวเองไหมฮะ
คืออันเนี้ยจะชอบมากที่พี่เคเคได้พูดตอนต้นนะคะว่า
ครับ
คนส่วนใหญ่อะชอบบอกว่าไม่ตรวจจะได้รู้ว่าไม่เป็น อันเนี้ยจะได้ยินบ่อยมากเพราะว่าจะเจอคนใกล้ตัวแหละแล้วจะก็จะมองหน้าเขาเราพอเราเป็นหมอเยอะๆน้อยแต่เราจะเริ่มดูโหงวเฮ้งคนได้
เออ
หน้าคุณเหมือนจะมีโรคแล้วอะไรเงี้ยบางทีดูคนออกว่าเนี่ยทายอนาคตได้เลยว่าเดี๋ยวเธอจะต้องจบด้วยโรคนี้ด้วยการที่เราใช้ชีวิตอย่างเช่นคนขับรถส่วนตัวจะเนี้ยจะมองมาตั้งแต่จะเรียนหมอ
เออ เออ หรอ
ยังไงต้องจบด้วยโรค MI แบบ หลอดเลือดหัวใจมันตีบตัน
อ๋อ
แล้ววันนั้นก็มาถึงจริงๆใช่เพราะว่าเขาสูบบุหรี่เยอะกินแต่ของมันๆอ้วนลงพุงนี่คือเห็นชัดมากเลยจะเริ่มดูโหงวเฮ้งคนออกหรือบางคนเริ่มตัวเหลืองๆแต่ไม่ยอมตรวจสุขภาพเนี้ยตาเหลืองฉ่ำเลย
เอาเหรอ อืม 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 อ๋อเห็นเลย
กินเหล้าหนัก แต่ไม่ยอมตรวจสุขภาพอุ้ยมาแล้วอุ้ยมาแล้วมาแล้วสวัสดีค่ะคุณหมอ
ไอ้ใจ ใจหมดเลย
คุณหมอสวัสดีค่ะ วันนี้รับบทเป็นหมอไหม ไม่เอาหมอ
คุณหมอเหรอ
วันนี้เป็นพรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์
เมื่อกี้กินลูกอมอร่อยเปล่า อร่อยไหม เอ๊ะเราคุยถึงเรื่องอะไรน้องเกลเมื่อกี้พี่พูดถึงเรื่องอะไรนะ
คุยถึงเรื่อง
อะไรนะ1 2 3อะไรนะ1 2 3 1 2 3อะไรนะ เริ่มเลยเริ่มเลยไม่เริ่มแล้ว หนูอยากกลับบ้านแล้วค่ะพี่หมอพูดเร็วๆหน่อยค่ะ อ่ะก็ เมื่อกี้ถึงไหนนะลืมจริง
เนอะถึงที่แบบ
อ่ะ 1 2 3เริ่ม1 2 3ตอนเนี้ยลืมเลย
เลย บอกถึงพี่คนขับไงว่าแบบมันออกมาละทางเนาะตาเหลืองอะไรเงี้ย
อ๋อใช่ เราสามารถดูออกได้เลยจะก็จะไปเจออย่างเงี้ยช่างแต่งหน้าหรือจะก็จะบอกเขาว่าตรวจสุขภาพเถอะนะไปตรวจเขาก็จะบอกว่าไม่ตรวจกลัว กลัวแค่เจอไม่อยากรับรู้ว่าจะเป็นอะไร
เออ
แต่จะอยากบอกทุกคนในวันนี้เลยนะคะคนที่บอกว่าฉันไม่ตรวจสุขภาพเพราะว่ากลัวจะต้องเจอโรคร้ายขอไม่รู้ดีกว่าแต่ขอ
อ่าฮะ
ยึดมั่นคำสัญญาเลยว่ายังไงคุณก็ต้องได้เจอหมอแน่นอนในวันใดวันหนึ่งเพราะเวลาที่คุณถึงขั้นสุดท้ายหรือว่าตอนที่มันเจ็บป่วยมากแล้วอะตัวคุณเองก็จะไม่ไหว
อืม เออ เออจริง
และญาติคุณเองก็จะแบกคุณไปทั้งสภาพนั้นเพื่อไปหาหมออุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนเอาลูกอมมาอีกแล้วมีคนอุ้ยแจกใจดีด้วยใจดีด้วย
จริง แจกครับแจกแจก
ให้ไหมอ่ะไม่ให้ด้วยอ่ะขี่มาล่อเราไม่ให้ด้วยอ่ะ
แวะมาล่อแวะมาล่อ
ขี่มาล่อ bye bye คืออยากบอกว่าวันหนึ่งคุณต้องไปหาหมอและเจอในสภาพที่เจ็บปวดด้วย ถ้าเกิดคุณยอมไปตรวจตั้งแต่แรกเนาะพอเรารู้ว่าเราเป็นโรคอะไรเดี๋ยวนี้ต่อให้มันมีโรคหลายๆอย่างถ้าเรารู้ตั้งแต่เบื้องต้นเนี่ยมันสามารถบรรเทาอาการได้รักษาให้หายได้หรืออะไรต่างๆนานาแต่ถ้าเกิดคุณมาเจอตอนที่มันลุกลามไปแล้วอาการหนักแล้วชีวิตคุณจะยากแล้ว
เออ
แล้วยังไงคุณก็ต้องมาเจอเราบ่อยๆแน่นอนคนที่บอกว่าไม่ตรวจเพราะไม่อยากเจอแต่สุดท้ายคุณต้องมาเจอและอาจจะมาเจอหมอแบบเจี๊ยบที่ห้องฉุกเฉิน
เออ ไม่เอา
อย่างเช่นไม่ยอมเนี่ยไม่ยอมตรวจร่างกายเป็นมะเร็งตับสุดท้ายคุณท้องป่องจนน้ำเต็มท้องต้องมาให้เจาะน้ำออกตลอดอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตรวจตั้งแต่วันนี้ดีกว่าตรวจสุขภาพประจำปีพอเรารู้เราเป็นโรคอะไรเริ่มต้นเนี่ย
อืม อืม ครับ ครับ
มันสามารถป้องกันได้ทุเลาโรคได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ
ปรบมือให้กับคุณหมอเจี๊ยบด้วยนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เคยคิดมุมนี้เลยนะแต่คือ fact เลยยังไงเราต้องเจอคุณหมอ
ยังไงเราเจอกันแน่นอนค่ะถ้าเกิดคุณต้องไม่ดูแลตัวเองยังไงมาเจอหมอที่ห้องฉุกเฉินแน่นอน
เจอเนิ่นๆดีกว่า แล้วก็การไม่ดีกว่าแก้นะฮะขอบคุณหมอเจี๊ยบอีกครั้งนะครับและแน่นอนครับอยู่กับ CI Ambassador ด้วยพี่หญิงสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
นี่พี่หญิงฮะเป็นอีกหนึ่งคนที่จะมาแชร์ให้ได้ฟังเมื่อสักครู่จริงๆแล้วคุณเคเคเกริ่นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของประกันของเราเนี่ยแหละประกันโรคร้ายที่ ก่อนระยะเริ่มต้นคำนี้คีย์อีกอย่างเลยนะฮะที่อยากให้รับฟังกันว่าอะไรคือก่อนระยะเริ่มต้นแล้วแบบทราบเพราะว่าเป็นเจ้าเดียวตอนนี้เลยด้วยนะฮะเจ้าเดียวในตลาดเชิญเลยครับ
ค่ะก็หญิงสุรางคณาทาแก้วนะคะผู้อำนวยการฝ่ายขายนะคะกรุงไทยแอกซ่าค่ะคือต้องบอกว่า หลาย ๆ ครั้งค่ะที่ต้องบอกขอถึงพูดถึงความต่างก่อนว่า คนส่วนใหญ่คิดว่าตัวเองมีประกันสุขภาพแล้วไม่จำเป็นต้องมีประกันโรคร้ายแรงแต่ที่เราเจอในยุคนี้ค่ะคือมันจะมีภาวะบางอย่างก่อนที่ร่างกายจะส่งสัญญาณเตือนว่าเป็นระยะเริ่มต้นนะคะอาจจะเป็นพวกก้อนเนื้อหรือเซลล์บางอย่างที่มีขนาดผิดปกติ ซึ่งตรงนี้ค่ะ ในช่วงเริ่มต้นของ CI 123 ก็ทำความคุ้มครองให้แล้วค่ะไม่จำเป็น
ก็คือถ้ามีอาการบ่งชี้
ใช่อาการบ่งชี้บางอย่างที่มีการตรวจแล้วว่าเซลล์ลักษณะตัวนี้มันดูผิดปกติหรืออาจจะมีการพัฒนาไปเป็นโรคร้ายแรงได้ในอนาคตตรงนี้กรุงไทยแอกซ่า CI 123 ก็คุ้มครองแล้ว
ปกติคุ้มครองคือต้องคุ้มครองระยะเริ่มต้นก็คือต้องเป็นแล้ว
ใช่ ใช่ต้องมีการตรวจว่าเป็นมะเร็งระยะเริ่มต้นแล้ว หรือบางอย่างนะคะก็ อาจจะต้องมีการตรวจเช็คว่า